สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ยอย่าบ่นอย่าเพิ่งบ่นเลยคุยบ้าง หนารำคาญทุกคนเอ้ย เครียดได้ยินเสียงตะขบเหงาไหมคะ ดูทุกคนเลยหนักมากเลยค่ะตะขบค่ะ แล้วพี่ด้าก็ทนน้องหน่อยนะลูกเนาะเนาะ เดี๋ยวน้องก็ไปทำหมันแล้วลูกทนนิดนึงวันนี้แม่ฝากพี่ด้าดูน้องหน่อยนะนะ ได้เปล่า ได้ปะ ได้ไหมลูก ได้ไปทำงานข้างนอกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมานะอยู่กับพี่นางนะ อ่ะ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 คุยก่อนได้เปล่า หาหาเลยรีบหาเลย รีบหาเลยเนี่ย อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะไปดูที่ตัวอะไรกัน ว้าวใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่พาวใจเย็นลูก พาวสั่งสอนเหรอเหงาทั้งคืนเลยเหงาหนักมากเลยครับตะขบหนักเหงาหนักมากๆเลยค่ะทุกคนเหงาจนเสียงไม่มีเลยจนเสียงแห้งเลยค่ะ ร้องตั้งแต่ ร้องตั้งแต่เที่ยงคืนครึ่งถึงตีห้าครึ่งอะค่ะทุกคน ร้องแบบโอ้โห อีกสามวันลูกเนาะ ทนเอานะครับนะ สู้ๆแม่นะตาย